วันนี้เราจะมาพูดถึงการ ปรับประแจปอนนะครับ ตั้งประแจปอนให้ ค่าที่ได้นะครับ ตรงตามนิวตันที่เรากำหนดนะครับ สิ่งที่เราจะมีก็คือตลับเมตร แล้วก็ ที่ชั่งน้ำหนักนะครับ แบบแขวนแบบดึงนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ที่การทำนะครับ ผมจะตั้งประแจปอนไว้ที่ห้านิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ จะวัดขนาดจากกลางลูกบล็อกไปถึงจุดที่ดึงนะครับ นะครับ กลางลูกบล็อก ไปถึงจุดที่ผมดึง สมมติผมดึงตรงนี้ ผมจะวัดถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณจะจะดึงตรงนี้ คุณก็ต้องวัดถึงตรงนี้นะครับ ของผมนะครับได้ สิบเก้าเซน จุดแปดเซนติเมตร ไปแปลงเป็นเมตรนะครับ จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เมตร นะครับ ใช้สูตร นี้นะครับ ห้า ห้าในที่นี้ก็คือ ห้า นิวตันนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ หารระยะเมตรจะได้นิวตันเมตรนะครับ ห้า ห้า นิวตัน หารระยะเมตรจะได้ นิวตันเมตรออกมานะครับ แล้วก็นำนิวตันเมตรนะครับ ยี่สิบห้า นิวตันเมตร ไปเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมนะครับ เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็คือ เก้าจุดแปด นะครับ ก็นำ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ ไปหาร เก้าจุดแปด นะครับ จะได้มวลกิโลกรัมออกมานะครับ เป็น สองจุดห้าเจ็ด ซึ่ง สองจุดห้าเจ็ด นะครับ เราต้องดึงให้ได้ สองจุดห้าเจ็ด นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับที่ประแจปอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับ นี่นะครับเป็น เอ่อ ที่ชั่งน้ำหนักของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนประแจปอนนะครับ ผมจะทำการใช้ปากกาจับชิ้นงานนะครับ ในการจับยึดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ เห็นเกลียวตัวนี้ไหมครับ เราจะใช้ในการ ปรับค่านิวตันนะครับ ให้มันตรง กับที่เราจะคำนวณนะครับ ซึ่งเราต้อง ดึงตรงนี้ ให้เสียงของ อ่า ประแจปอนนะครับ ให้มันสัมพันธ์กับ ค่าที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ ก็คือ สองจุดห้าเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ถ้าดึงปุ๊บนะครับ ถ้าดึงปุ๊บ ตัวนี้ผมดังแล้วครับ ดังอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ไม่ได้ครับ ตรงนี้ผมตั้งประแจปอนไว้ที่ ห้า ปอนด์นะครับ ซึ่งเลขตรงนี้ของผมมันไม่ตรงนะครับ ผมก็เลยให้เลขหกนี่มันคือศูนย์นะครับ ศูนย์ชี้กับเลขห้านะครับ ตรงนี้ผมได้กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ มันไม่ได้นะครับ ผมก็ต้อง หมุนตัวนี้ครับ ให้ตึงเข้าไปอีกครับ หมุนเข้านะครับ ตรงนี้แสดงว่าประแจปอนมันอ่อนไปนะครับ ให้หมุนเข้านะครับ หมุนเข้าแล้วลองดึงตรงนี้อีกทีให้มันได้ สองจุดเจ็ด สองจุดห้าเจ็ด นะครับ กิโลกรัม นี่นะครับผมปรับ สกรูตรงนี้หมุนเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดึง ประแจปอนที่ห้าปอนด์นะครับ สังเกตจะมีเสียงแก๊กนะครับ ที่สอง ที่ สอง จุดห้าเจ็ด กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมดึงนะครับ ประมาณ สองจุดหก กิโลกรัมก็พอใช้ได้นะครับ ดึงอีกทีครับ
ผมทำเหมือนมา ถ้ามันมาก็เอา ไปตา
สองจุดห้าเจ็ด พอดีเลยครับ มันเป็นเศษการตั้ง ขันตัวนี้ให้แน่นเหมือนเดิมครับ